สองยายหลานเขาเล่นอะไรกันนะ สวัสดีครับผม ลูกสาวก็นอนเล่นแล้ว ลูกสาวไดมอนด์ของเรานะครับผม นอนเล่นเลยนะ คุณยายคุยกับคุณยายด้วยยายดูแลหนูเอง หนูนอนเลยเดี๋ยวยายเฝ้าหนูเอง <laughs> ความน่ารักของสองยายหลานของเรานะครับผม คุณยายเฝ้าหนูด้วยนะ หนูนอนรอนอนเล่นก่อน สองยายหลานนะครับผมดูความน่ารักของสองยายหลานนะครับผม ยายบอกยายเฝ้าให้หนูเอง หนูนอนเลยลูก ดูทำอะไรดูทำอะไรดู ยุงเยอะหนูไล่ยุงนะลูกนะ ใช้หางปัดไล่ยุงนะครับผม ยายบอกคุณยายเฝ้าหนูเองนะ ให้คุณยายยืนเฝ้าหนูเลยลูก น้องไดมอนด์นะครับผมคนนี้ก็นอนเลย ให้คุณยายสาวน้อยเฝ้าให้หนูนะลูกนะ สองยายหลานของเรานะครับผมตอนนี้ก็ ยืนคุมหลานแล้วเฝ้าหลานนอน อันบอกนอนก่อนนะงั้นนะ ยายก็ยืนเล่นดินข้างๆนะครับผม ส่วน หลานสาวก็นอน โอ้ยยายเดี๋ยวยายไล่ยุงก่อนนั่น ยายไล่ยุงแล้ว ยายถามเมื่อไหร่หนูจะลุกหนูบอกหนูนอนก่อน ยายถามเมื่อไหร่หนูจะลุกเห็นไหมนะยาย จับดูแล้วเป็นอะไรเนาะเปล่า คุณยายทำอะไรนะยาย ดูคุณยายสิ ยืนเฝ้าหลานสาวเลย สองยายหลานของเรานะครับผม หลานสาวก็ นอนคุณยายก็ยืนเฝ้านะครับผมตอนนี้ หลานสาว นอนเลยนะ คุณยายก็ยืนเฝ้าหนูเลย ยุงแหละไล่ยุงก่อน นะยุงยุงยุง ไล่ยุงให้หนูด้วยยาย ไล่ยุงให้หนูด้วยนะยายนะ หนูจะนอนคุณยายไล่ยุงให้หนูด้วยนะคะ ยุงเยอะ ยุงเยอะหนูนอนเลยคุณยายดูแลหนูด้วย เห็นภาพนี้แล้วน่ารักเลยนะคะสองยายหลานของเรานะครับผม เอา เฝ้าหลานสาวเลยคุณยายของเรา หลานสาวก็นอนคุณยายก็ยืนเฝ้านะครับผมตอนนี้ หลานสาวบอกนอนก่อนเลยงั้นนะเดี๋ยวยายเฝ้าเอง เดี๋ยวยายดูแลหนูเอง ยายดูแลเองค่ะลูกสาวพ่อ ยังไม่ลุกเลยยายบอก ลุกแล้ว คุณยายดูแลหนูแล้วนะ <laughs> นี่ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับสองยายหลานด้วยนะครับผมหลานสาวไดมอนด์ กับคุณยายสาวน้อยของเรานะครับผม สวัสดีครับผม